นี่ครับอาการไฟลงโครงของพัดลม hatari 16 นิ้ว เกิดจากสาเหตุอะไร ไปรื้อดูกันครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคย นุโนนทองคนสร้างงาน วันนี้เราก็มาดูอาการของไฟลงโครงของพัดลม hatari 16 นิ้วกันครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร นี่นะครับ ไฟมาเยอะมากครับ ซึ่งผมจับดูแล้วเนี่ยดูดครับสะดุ้งเลย อันตรายมากครับ พัดลมยังหมุนปกติดีนะครับ ให้ท่านสังเกตดูดีๆ นี่ครับ ประกายไฟที่มันแลบออกมาเนี่ย การช็อตของขดลวดมอเตอร์นะครับ ไปรื้อดูกันชัดๆเลยครับ ครับเมื่อ รื้อถอดเสร็จหมดแล้วก็มาดูกันชัดๆอีกทีนะครับ เปิดดูว่ามัน ช็อตมันไหม้ตรงไหนนะครับ สังเกตเห็นไหม เป็นการ ไหม้ของขดลวด เป็นการช็อตของขดลวด นี่คืออาการเบื้องต้นก่อนที่มอเตอร์จะไหม้นะครับ พัดลมยังใช้ได้ปกติหมุนปกติ แต่ว่ากำลังมันจะ อ่อนลงแค่นั้นเอง อาการแบบนี้อันตรายนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้รื้อดูอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นเด็ดขาด สามารถเป็น ต้นเหตุให้ไฟไหม้ได้นะครับ ถ้าเราเปิดใช้ไปนานๆเนี่ยครับ ประกายไฟมันก็จะ แลบออกมาตลอดเวลาอย่างนี้ครับในการใช้งาน มันเป็นความร้อนที่สะสมนะครับในส่วนที่มันช็อต น้ำยาวานิชที่ เคลือบ ลวดทองแดงนี่มันแห้ง และถลอก ขดลวดหลายๆเส้นที่พันล้อมรอบกัน มันก็จะสามารถ spark ไฟทำให้มีประกายไฟเกิดช็อตกันได้นะครับ ถ้าน้ำยามันแห้ง น้ำยาวานิชมันแห้ง ต้นเหตุก่อนที่มันจะช็อตแบบนี้นะครับ มันก็เกิดจากการ เขาเรียกว่าแกนฝืด ในส่วนที่เป็นบูชหน้าบูชหลัง สนิมขึ้นสนิมเกาะก็ทำให้แกนฝืด เมื่อมันฝืดแล้วก็ ทำให้ มอเตอร์ทำงานหนัก ความร้อนมันก็เลยไปสะสม จุดไหนที่น้ำยาวานิชแห้งก่อน หรือว่าถลอกก่อน จุดนั้นแหละครับที่เกิดการช็อต ในการดูแลรักษาพัดลมให้ใช้ได้นานๆก็หมั่นทำความสะอาดครับ ถอดฝาถอดใบพัดลมออกมาล้างทำความสะอาด เพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าไปเกาะที่แกนใบพัดลมนะครับ มันก็จะทำให้ทนต่อการใช้งาน และอีกอย่างหนึ่งก็ใช้น้ำมันนะครับ หยอดตรงแกนมัน หรือไม่ก็เป็นพวกโซเน็กก็ได้ครับ โซเน็กฉีดเข้าไป หล่อลื่นเรื่อยๆ มันก็จะไม่เกิดอาการมอเตอร์ไหม้แบบนี้นะครับ ส่วนพัดลม hatari 16 นิ้วตัวนี้นะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนใหม่ แล้วก็พันขดลวดทองแดงใหม่ จึงจะสามารถกลับมาใช้เป็นปกติได้ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการสนับสนุน ให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆ สาระดีๆต่อไป ขอบคุณครับ